คุณแม่ทำอะไรคะ
แม่ทาแป้งจ้ะลูก
นั่นแป้งเด็กนี่คะ
ก็แม่ใช้ด้วยไงจ๊ะแม่ชอบใช้แล้วแม่สบายตัวผิวแม่นุ่มด้วยเห็นไหม
ดีจังเลย
มาแม่จะทาแป้งเด็กจอมสันให้ลูกด้วยนะ
สงสารน้องจังใครๆก็อยากใช้แต่แป้งของน้องหนู
แป้งเด็กจอห์นสันสุดแสนบริสุทธิ์ดีที่สุด
คุณแม่ทำอะไรคะ
แม่ทาแป้งจ้ะลูก
นั่นแป้งเด็กนี่คะ
ก็แม่ใช้ด้วยไงจ๊ะแม่ชอบใช้แล้วแม่สบายตัวผิวแม่นุ่มด้วยเห็นไหม
ดีจังเลย
มาแม่จะทาแป้งเด็กจอมสันให้ลูกด้วยนะ
สงสารน้องจังใครๆก็อยากใช้แต่แป้งของน้องหนู
แป้งเด็กจอห์นสันสุดแสนบริสุทธิ์ดีที่สุด
คุณแม่ทำอะไรคะ
แม่ทาแป้งจ้ะลูก
นั่นแป้งเด็กนี่คะ
ก็แม่ใช้ด้วยไงจ๊ะแม่ชอบใช้แล้วแม่สบายตัวผิวแม่นุ่มด้วยเห็นไหม
ดีจังเลย
มาแม่จะทาแป้งเด็กจอมสันให้ลูกด้วยนะ
สงสารน้องจังใครๆก็อยากใช้แต่แป้งของน้องหนู
แป้งเด็กจอห์นสันสุดแสนบริสุทธิ์ดีที่สุด
คุณแม่ทำอะไรคะ
แม่ทาแป้งจ้ะลูก
นั่นแป้งเด็กนี่คะ
ก็แม่ใช้ด้วยไงจ๊ะแม่ชอบใช้แล้วแม่สบายตัวผิวแม่นุ่มด้วยเห็นไหม
ดีจังเลย
มาแม่จะทาแป้งเด็กจอมสันให้ลูกด้วยนะ
สงสารน้องจังใครๆก็อยากใช้แต่แป้งของน้องหนู
แป้งเด็กจอห์นสันสุดแสนบริสุทธิ์ดีที่สุด